พานี้พามาดูตู้ฟักไข่นะทำเอง หน้าตาเป็นอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็นี่เป็นตัววัดความชื้น นะฝาบนเนี่ยผมก็จะเจาะรูนะครับเพื่อระบายอากาศ ด้านละสี่รูเล็กๆนะครับ เราจะดูข้างในกันนะ อ่านี่ครับ ระบบมีหลอดไฟสองดวงนะครับ มีพัดลมด้วย พัดลมนี้ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ก็ต่อตรงได้เลย นะครับ อันนี้จะเป็นตัววัดความชื้น อันนี้เป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ พัดลมก็ต่อเข้ามาตรงสายนี้สายปลั๊กนะครับนี่สายปลั๊ก ตัวนี้จะเป็นตัวสายวัดอุณหภูมินะครับ ต่อกับหลอดไฟ เพื่อว่าเมื่อถึงอุณหภูมิที่ต้องการระบบไฟจะถูกตัดออกนะครับ อันนี้คือระบบไฟนะครับมาดูข้างล่างนี้อ่า ตะกร้านี้จะเป็นตะกร้าที่วางไข่นะครับส่วนด้านล่างนี่เดี๋ยวจะเราจะ เทน้ำลงไปนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าไฟเป็นยังไง ผมเปิดไฟนะ อ่าพัดลมทำงานละโอ้จ้าตาเลย นี่ไฟทำงานละ อ่า เดี๋ยวดูตอนทำงานต้องคว่ำฝาลงไปข้างล่างนะครับ อ่านี่นะครับ ตอนปิดฝาหมดแล้วนะครับแล้วก็เปิดไฟระบบไฟทำงาน นะครับ ตั้งไว้อุณหภูมินะครับที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ความที่สูงสุดนะครับ ส่วนต่ำสุดนี่ก็คือ สามสิบหกจุดห้า นะครับ แล้วถ้าต่ำกว่า สามสิบหกจุดห้า ปุ๊บเนี่ยระบบไฟก็จะทำงานนะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า ระบบไฟก็จะถูกตัดออกนะครับ อืม นะครับ ลองแอบดูข้างในนะ นี่ครับ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวเรารอนะรออุณหภูมิ ขึ้นถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า ดูซิระบบไฟจะตัดออกไหม อ่าเดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับ สามเจ็ดจุดห้า นะครับระบบไฟจะถูกตัดนะครับ นั่นเห็นไหมครับไฟดับแล้ว อืม พอดีว่าที่บ้านเนี่ยมันจะมีแม่เป็ดอยู่ตัวหนึ่งครับ แม่เป็ดตัวเนี้ยออกไข่ทีไรนะครับ ฟักไม่ได้สักที ตายหมด ผมก็เลยต้องทำตู้ฟักไข่มานะ เพื่อช่วยมัน เพื่อมันจะได้มีลูกนะครับ แม่เป็ดตัวนี้เนี่ยออกไข่มาสองรุ่นแล้วนะ รวมทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบยี่สิบกว่าฟอง <coughs> รอดอยู่ตัวเดียวที่เหลือตายหมด และ ตัวที่รอดก็คือตัวที่มันฟักออกมาเป็นตัว ที่เหลือคือมันไม่ฟัก เหมือนมัน กกไข่ไม่ค่อยจะเป็น นะครับ เลยต้องทำตู้มาช่วยมันนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูนะว่า สามหก จุดห้า นะครับ ระบบไฟจะทำงานขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามหกจุด เจ็ด แล้ว จุดหก ดูนะครับเดี๋ยวระบบไฟจะติดนะครับ ปริงไอยา โอเคเรามาจะมาลุ้นกันดูครับว่า ลูกเป็ดนะครับ จะฟักออกเป็นไข่ได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับ จะช่วยแม่เป็ดนะครับ ให้มันมีลูก คลิปนี้จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ขอรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ